พูดถึงงานนี้ก่อน
เอแฟร์งานนี้หน่อยค่ะ เอแฟร์
งาน A Fair คือ
มาหลายครั้งแล้วนี่
มาทุกครั้งที่พี่เอจัด A Fair เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วว่ามันมีความสุขมากเวลามางาน A Fair คือเมื่อกี้กำลังแบบเดินชิมได้สองสามร้านแล้วอร่อยแบบทุกอันเลยอ่ะเพิ่งกินตะโก้กินอุ๊ยอะไรหลายอย่างเลยค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนอ่ะมางาน A Fair นะคะ วันนี้พี่เอมาจัดที่พัทยาเนาะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทุกร้านที่พี่เอเลือกมาคืออร่อยทุกร้านเลยค่ะ เพราะว่ายุ้ยชิมมาทุกงานที่พี่เอจัดคืออร่อยจริงค่ะ
ครั้งนี้เรามาเปิดบูธเองด้วยไหมคะ
ไม่ได้มาไม่ได้เปิดบูธค่ะ คือแบบมาร่วมงานมาชิมค่ะมาชิมวันนี้
เน้นจอยเลย
เน้นจอยมาจอยเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เท่าที่ survey มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
หูเยอะเลยนะคะ มีแบบเมื่อกี้ก็คือมีร้านใต้นะ มีแบบว่าน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ มีตะโก้ มีไก่ย่าง มีกระเพาะปลา มีหมูยอ มีแหนม อุ้ย แล้วก็อันเนี้ยขนมสาลี่ก็น่ากินชิฟฟ่อน และที่สำคัญที่แบบสุดๆเลยก็คือ จริงๆอะสุดทุกร้านแต่ว่าร้านเนี้ยต้องมาครัวบ้านเอ
อ่า
ใครอยากกินชิมไข่พะโล้พี่เอก็คือต้องมาที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด นะคะ
มีไหมพี่เออไม่
กว่าจะไปถึง <laughs> จริงๆอ่ะทุกครั้งที่มางานพี่เอนะคะ กลับไปถึงเนี่ยคุณพ่อได้ของฝากเยอะมากเพราะว่าทุกร้านอ่ะเวลายุ้ยเดินอ่ะเขาจะฝากของมาให้คุณพ่อทุกร้านเลยซึ่งแบบน่ารักมากๆต้องขอบคุณขอบคุณทุกร้านเลยนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวดูว่าอะไรที่แบบอยู่ได้หลาย ๆ วันหน่อยเดี๋ยวจะไปฝากคุณพ่อด้วยค่ะ
สามเดือนแล้วคุณพ่ออาการเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้คุณพ่อโอเคขึ้นแล้วค่ะ คือที่เป็นเนี่ยก็เป็นนิ่วในท่อน้ำดี
ใช้เป็นกันเยอะ
คือ ใช่ค่ะเป็นกันเยอะ แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยผ่าตัดออกไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นผ่าตัดเล็กนะคะ แต่ว่ามันเยอะมากเพราะมันเป็นเม็ดเล็ก ๆ เยอะๆอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่หมดในทีเดียว เดี๋ยวประมาณสามเดือนอาจจะต้องไปอีกรอบหนึ่ง
อ๋ออีกเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อสองก็อ๋อเหมือนเก็บสะสมมานาน
ใช่สะสมมานานอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ต้อง recheck หรือระมัดระวังอะไรไหมครับพี่
เอ่อทุกเรื่องเลยค่ะ คือเหตุเหตุการณ์นี้ทำให้ยุ้ยรู้ว่านิดหน่อยอ่ะต้องไปเลย เพราะว่าตอนที่คุณพ่อเริ่มเป็นวันแรกอ่ะคือเหมือนแบบคุณพ่อท้องอืดอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนแบบแน่นท้องท้องอืดแล้วก็ให้กินเหมือนยาขับลมหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ วันที่สองก็ยังเป็นอีกแต่ว่าคือดีขึ้น พอกินแล้วก็ดีขึ้น แต่พอวันที่สามปุ๊บไข้ขึ้น ก็เลยไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอก็บอกว่าจริงๆอ่ะผู้ใหญ่แบบนิดเดียวก็มาได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าคุณพ่อไม่ไข้ขึ้นเราก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้อาการเป็นยังไง
ตอนนี้โอเค ตอนนี้คุณพ่อไปทำงานแล้วค่ะ คุณพ่อไปถ่ายงานแล้วค่ะ
อ๋อแสดงว่าเดี๋ยวต้องตรวจอีกสามเดือน
กลับ
เดี๋ยวอีกสามเดือนต้องไปอีกรอบนึงเพราะว่ามันเยอะมาก
ต้องต้อง สอง
เห็นคุณหมอว่ามันเยอะมากค่ะ
ไปถ่ายงานแล้วอย่างนี้เรากังวลอะไรบ้างไหมคะเพราะ
ก็กังวลค่ะ โทรตลอดว่าแบบทำอะไรอยู่กินอาหารให้ระวังเพราะคุณหมอว่าห้ามกินของมันของทอดซึ่งคุณพ่อก็จะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พ่อก็แบบถ้าปวดท้องคราวนี้แล้วอยู่โรงพยาบาลนานมากแล้วบ่นอดควรอะไรเงี้ยก็น่าจะเข็ดอยู่น่าจะไม่ค่อยกินอะไรพวกนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินมากขึ้น
มาก ๆ เลยค่ะ
แล้วสภาพจิตใจคุณพ่อเป็นยังไงจิตใจ
อุ๊ยคุณพ่อแบบ คุณพ่อแข็งแรงทั้งร่างกายจิตใจนะ คือจริงๆอะคุณพ่อจะชอบบอกว่าพ่อไม่ได้แบบเป็นอะไรมาก แต่ที่คุณพ่อโอดครวญก็คือไม่อยากนอนโรงพยาบาลนานแค่นั้นเองคิดถึงหลานที่เขาบ่นนะคะ ก็จะมีแค่นี้เลยค่ะ
อืม
กำลังใจเยอะใช่ค่ะ
แต่แล้ววันสุขภาพแบบนี้เราเราเรามีการแบบให้คุณพ่อแบบงดรับงานบางอย่างบ้างไหมอะไรแบบนี้
เออเบรกงาน
บอกมาประมาณสามปีแล้วค่ะ <laughs> จริงๆยุ้ยพูดกับคุณพ่อแบบหลายครั้งมากๆว่าแบบไม่ค่อยอยากให้คุณพ่อรับงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณพ่ออะเหมือนทำงานมาตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วคุณพ่อมีความสุขทุกครั้งที่ไปออกกองก็คือเวลาคุณพ่อไปออกกองคุณพ่อจะจอยมากก็จะแบบคุยกับทุกๆคนคุณพ่อจะมีความสุขยุ้ยก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นความสุขของคุณพ่อถ้าคุณพ่ออยู่บ้านคุณพ่ออาจจะเบื่ออาจจะเหงาอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ตามใจยุ้ยคิดว่าอย่างคุณพ่ออะถ้าแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณพ่อน่าจะบอกเองแต่ตอนนี้คือเป็นความสุขของคุณพ่อที่ออกไปทำงานค่ะ
อันนี้เรามีคนดูแลประกบคุณพ่อเลย
จะสลับกันไปค่ะ
อายุอายุสี่เก้ามีแผนอะไรก็บ้างคะ
อายุสี่เก้า
อะไรนะคะ
มีแผนอะไรบ้างกับชีวิตที่อายุสี่เก้า
อายุสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าค่ะ
แต่หน้าเหมือนยี่สิบเก้ามากเลยเด็กมาก
plan โอ้โห มันต้องไม่เรียกว่า plan แล้วล่ะตอนนี้เพราะว่าจริงๆมันควรจะ plan มานานแล้วเพราะว่ามันมันจะไปห้าแล้วเนาะอะไรเงี้ยตอนนี้ยูว่าประคองไปก่อนดีกว่า <laughs> ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เราก็ต้องแบบประคองชีวิตเราเพราะว่าเราก็คือแบบอ่ะเราก็มีลูกอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะแบบเราก็ต้องแบบเอาค่อยๆแบบวางแผนในแต่ละวันของเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วลูกแบบ
มีงานเราก็ก็ก็รับไป
ใช่มีงานก็รับไปอะไรเงี้ยทำอะไรได้ก็ทำค่ะ
งานผู้จัดอะไรก็กับคะ
ก็ยังกำลังตามมา
ตอนนี้ก็ตอนนี้ยุ้ยเบรกอยู่อะค่ะก็คืออย่างที่รู้ว่าแบบตอนนี้ก็คือเอ่อในวงการก็อาจจะแบบเงียบเงียบลงใช่ไหมคะเราก็ดูว่าอะไรที่เราทำได้อะไรเงี้ยค่ะก็ก็ทำในส่วนอื่นๆอย่างตอนนี้ก็แบบก็จะมีแบบทำ TikTok อะไรเงี้ยค่ะก็ทำไปก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอีกงานหนึ่งที่พอเราทำแล้วก็รู้สึกว่ามันดีเหมือนกันนะมันคือได้ทำงานอยู่ที่บ้านใช่ได้ทำงานอยู่ที่บ้านแล้วก็แบบได้ได้อยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็ทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็ยูคิดว่าจริงๆอ่ะโดยอาชีพเราก็ควรจะมีอะไรที่รองรับอยู่แล้วคือไม่อาชีพเดียวน่าจะไม่ไม่ได้เรายิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ก็อาจจะต้องหาอะไรทำด้วยอะไรเงี้ยทำอะไรทำอะไรได้ก็ทำนะยูว่า
อย่างล่าล่าสุดก็ไปร่วมคอนเสิร์ตที่แบบว่าระดม
<laughs> พี่จอยใช่ไหมคะ
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง
ยังไงบ้างครับอยู่
โอ้โหยุ้ยขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณทุกคนแทนพี่จอยด้วยนะคะขอบคุณศิลปินทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะใครก็ตามที่ซื้อบัตรไปดูแฟนๆทุกคนที่สนับสนุนพี่จอยนะคะแล้วก็ให้กำลังใจพี่จอยขอบคุณมากๆเลยคือมันมีเวลาเตรียมตัวน้อยมากแล้วแบบพวกเราช่วยกันดูแลให้เกิดงานนี้ขึ้นมาโดยนำโดยพี่เทอุเทนพรหมินทร์นะคะซึ่ง ศิลปินทุกคนอ่ะคือยินดีที่จะช่วยโดยแทบจะไม่ต้องแบบขอร้องอะไรเลย ทุกคนแบบไปไปไปช่วยช่วยซึ่งยุ้ยแบบ คือเราซาบซึ้งมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเมื่อถึงเวลาแบบเนี้ยศิลปินเหมือนครอบครัวพี่น้องนะนักร้องทุกคนก็เหมือนเป็นพี่น้องกัน แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือกันเสมออะไรเงี้ยค่ะแล้วแฟนๆทุกคนก็น่ารักมากคือให้กำลังใจพี่จอยทุกช่องทางอะไรเงี้ยค่ะยุ้ยก็ขอบคุณแทนพี่จอยด้วยตอนนี้พี่จอยคือกำลังใจดีขึ้นมาอีกเยอะมากๆ จากที่พี่จอยเข้มแข็งอยู่แล้ว
กลายเป็นว่าพี่จอยต้องมาปลอบเพื่อนๆแทน
ใช่ ใช่ค่ะ คือเพื่อนๆหลาย ๆ คนที่อาจจะยังเพิ่งรู้ได้ไม่นานอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบอาจจะเป็นช่วงอ่อนแอนิดนึง แต่อย่างแบบของยุ้ยเนี่ยยุ้ยจะค่อนข้างสนิทกับจอยมาก แล้วก็จะรับรู้ตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่รู้ผลเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็เลยจะแบบอาจจะเข้มแข็งตามพี่จอยขึ้นมานิดนึง เพราะเราผ่านอะไรกับพี่จอยมาเยอะแล้วกว่าจะถึงวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็อันเนี้ยนับถือพี่จอยมากพี่จอยเข้มแข็งมาก อย่างที่ยุ้ยเคยสัมภาษณ์ไปว่าพี่จอยร้องไห้ครั้งเดียว คือวันที่ผมร่วง นอกนั้นพี่จอยแบบเข้มแข็งมากแล้วยุ้ยก็บอกจอยจอยดูสดใสกว่าเราอีกนะ คือแบบคือจอยแบบกำลังใจดีมากอะไรเงี้ย ถ้าเป็นเราอ่ะ เราแบบร้องไห้น้ำตาแตกไปแล้ว ซึ่งพี่จอยอ่ะสอนเราอะไรหลาย ๆ อย่างเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็
นอก นอกจากการช่วยเหลือแล้วก็เหมือนได้
ค่ะ
reunion อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
บรรยากาศยังไงบ้างคะ
โอ้โหคึกคืนมากในในงานคอนเสิร์ตเมื่อวันเออวันที่ สิบสาม นะคะ คือคีตาเฉพาะคีตาก็เยอะแล้ว นอกค่ายก็เยอะมากๆ คืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ยุ้ยแบบซาบซึ้งใจ เพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่เราต้องช่วยเหลือกันอะมันไม่มีค่ายไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุกคนมาด้วยใจจริง ๆ อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแบบมันอาจจะแบบว่าบางคนก็อาจจะต้องรอเพราะว่าศิลปินเยอะอะไรเงี้ย แต่ทุกคนก็แบบยินดีอะไรเงี้ยค่ะ พี่จอยคือแบบยิ้มพี่จอยแทบจะแบบไม่อยากกลับบ้านอยากจะเดินขอบคุณทุกคนยุ้ยบอกจอยกลับไปพักได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นห่วงเขาอะไรเงี้ยพอช่วงเขาให้คีโมหรืออะไรเงี้ยบางทีอาจจะรับเชื้อง่ายอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
อืมแล้วเราตัวเราเองอะได้เจอเพื่อนๆแล้วได้เจอเพื่อนๆที่บางคนอาจจะไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะคะ
ค่ะ สนุกสนานมากค่ะ คือแบบ คือที่สนุกสนานเพราะว่าแบบทุกคนอ่ะมาเพื่อพี่จอย แล้วพอเห็นพี่จอยยิ้มอ่ะทุกคนก็มีความสุข เพราะว่าทุกคนห่วงพี่จอยมาก อย่างที่บอกว่าหลาย ๆ คนไม่เคยรับรู้เรื่องของพี่จอยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้มาเจอพี่จอยวันนั้น แล้วเห็นรอยยิ้มของพี่จอยอ่ะ ทุกคนก็เลยมีความสุขไปกับพี่จอยด้วยว่าวันนี้พี่จอยอ่ะข้ามก้าวข้ามผ่านความทุกข์มาระดับหนึ่งแล้ว แต่การรักษาก็ยังไม่สิ้นสุด ยังยังต้องไปต่ออีกอะไรเงี้ย พวกเราก็เลยต้องมาเป็นกำลังใจให้พี่จอย เพื่อให้พี่จอยสู้กับมันต่อไปในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่อยากฝากอะไรถึงคนที่เป็นอ่า โรคเดียวกับจอยหรือแฟนคลับที่แบบอาจจะตกอยู่ในภาวะอะไรแบบนี้บ้าง
เอ่อยุ้ยอยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ ทุกคนเลยที่ไม่ว่าจะเป็นโรคเดียวกับพี่จอยหรือมีโรคอะไรที่แบบ มันหนักหนาสำหรับเราอะไรเงี้ย แต่ว่าขอเป็นกำลังใจเล็ก ๆ ส่งมอบให้ทุกคนนะคะ แบบขอให้ทุกคนเข้มแข็งนะ ยิ้มสู้ เพราะว่าโรคร้ายอะกลัวความสุขเขาบอกอย่างนั้นใช่ไหมคะ ก็ขอให้ทุกคนแบบยิ้มสู้กับทุกๆวันนะคะ แล้วก็มีกำลังใจที่ดีในทุกๆวันนะคะ เขาบอกกำลังใจที่ดีที่สุดคือกำลังใจกำลังใจจากตัวเองนะอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะเอ่อส่งไปให้แค่ไหน แต่ถ้าว่าจิตใจข้างในเราอ่อนแอบางทีโรคมันก็อาจจะทำร้ายเราได้นะคะ เพราะฉะนั้น สู้ๆนะคะ
เอ๋ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนนะพี่ยุ้ยอย่าเพิ่มพี่ยุ้ย
sorry รีบอีกแล้ว
อ่ะพี่ยุ้ยภาพนิ่งนี้นะครับกล้องนี้นะครับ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 โอเค